นี่ยายแดงเอามาเบิดซ้ำ ทำดอกไม้ มากันมานั่งอยู่เอาดีๆได้แม่ละเฮากันได้มาแม่ว่าจะจับ
โอ้ยเจ็บน้อย
มื้อนี้ทำช่อดอกไม้เตรียมรับ อยู่ซุ้มแม่พาหมู่ 3
นี่ยายแดงเอามาเบิดซ้ำ ทำดอกไม้ มากันมานั่งอยู่เอาดีๆได้แม่ละเฮากันได้มาแม่ว่าจะจับ
โอ้ยเจ็บน้อย
มื้อนี้ทำช่อดอกไม้เตรียมรับ อยู่ซุ้มแม่พาหมู่ 3 นำทีมโดยท่านวิรัช ชีพจำเป็น กับเลขาพวงปากกา
กันนะคะ
หันหน้าขึ้นหน่อยใส่หมวกนะ
คุณน่ะดอกไม้งามพุ่นอยู่พุ่น
โอ้ ดอกไม้งามอยู่พี่ เตรียมวางให้แม่พระ
เอาไล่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 แล้วล่ะบัดนี้ คนกำลังถือดอกไม้ขึ้นเลยบ่ได้ไล่จับอยู่
นำทีมโดยท่านวิรัช ชีพจำเป็น กับเลขาพวงปากกา ชีพจำเป็น ป้าด คนถือดอกไม้คือสวยแท้พี่น้อง
เด้ เสียบต้นอันนี้ว่า เสียบแล้วก็อันมันเป็นอันลวดอยู่อันกลางมันออก อันมันอันเป็นเงา เงาต้นไม้นะ
เออ เฮ็ดดอกไม้สวยๆ แล้วไปตลาดขายของให้ได้ อันขายดีๆ มันหมานเด้อ
เมาเมื่อนี่ล่ะ ข้าวมันยาวมันโตอยู่นี่
เว้าไปเว้ามานี่เจ้าไปผู้เดียวเจ้าไปตัก
ฮะ อันนี้รายนามผู้บริจาค
เว้าไปเว้ามา
มาเด้อจ้า
ไปผู้เดียวซะตัก
เตรียมสถานที่บริเวณให้มันสวยงามซอยกัน อันนี้แผนกจัดเฮ็ดช่อดอกไม้วางให้แม่พระ บึงหนองเรือ เตรียมสถานที่ไว้ลอยกระทงวันที่ 8 ขบวนยิ่งใหญ่นำทีมโดยท่านพงษ์พิพัฒน์ โคตรกำกับ นายก หมู่ 3 จ้านี่
ยายน้องกับยักษ์เต้น น้องยักษ์ น้องยักษ์กับแม่ยักษ์
อันนี้แผนกเฮ็ดช่อดอกไม้วางให้แม่พระ
โอ้ย บักอัน
ยอยอยอ เดี๋ยวนั่งกันไกลไว้ให้แม่ด้วยนะนั่ง
นำทีมโดยท่านนายกพงษ์พิพัฒน์ โคตรกำกับ ท่านกำนันวิรัช ชีพจำเป็น เลขาพวงประกาศ ชีพจำเป็น และลูกทีมหมู่ 3 จ้า มาเด้อค่ะ ท่านนายกเตรียมพร้อมงามบ่จ้า แวะมาเบิ่งเด้อ มาชมเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้บึงหนองเรือของเฮาเพื่อสิเตรียมงานลอยกระทง แล้วก็อนาคตทางหน้าเพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นหม่องท่องเที่ยว บึงหนองเรือของเฮา สวยค่ะ สวย มื้อแลงเด้อจ้า อยู่แท่นแม่พระของเฮา สิมีการสวดสายประคำ